สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ 15 กุมภาพันธ์67 พบกับผมนะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็ยังอยู่ที่เดิม ทั้งสงครามยูเครนกับ รัสเซีย อิสราเอลกับฮามาส และงบประมาณที่สวได้อนุมัติอยู่ที่สภาร่างก็คงไม่ผ่าน เป็นเรื่องของอเมริกาจากนี้เป็นต้นไป และที่จะบีบให้อิสราเอลหยุด เจรจาตกลง 6 สัปดาห์ในการหยุดแลกเชลย แล้วก็หยุดกัน ต่อสู้ต่อไป เพราะการบุกลาฟานั้นไม่มีประโยชน์กับอิสราเอลแน่นอนจะยิ่งสร้างความเสียหาย และเป็นอาชญากรสงครามในอนาคตร่วมกับอเมริกา นี่คือสิ่งที่โจไบเดนและทีมงานไม่ต้องการ เพราะการเลือกตั้งใกล้เข้ามาแล้วในเดือนพฤศจิกายน คะแนนต่ำอยู่โดนัลด์ทรัมป์ถึง 10%นี่คือภาพรวมของการเมืองของอเมริกา ส่วนการเมืองโลกนั้นอย่างที่บอกการเลือกตั้ง อินโดนีเซียก็ได้มาต่อเนื่องจากโจโควีแน่นอนอีก 5 ปีข้างหน้า จะเป็นผู้นำในอาเซียน ขณะเดียวกันอินเดียก็คงเป็นโมดิในเดือนพฤษภา ในเดือนหน้านั้นรัสเซียก็คงเป็นประธานาธิบดีต่อไปอีก 7 ปี นี่คือภาพรวมนะครับ ส่วนยุโรปนั้น ความต่อเนื่องของการประท้วงและมีมากยิ่งขึ้น การที่ใช้เงินงบประมาณถึง 50,000 ล้านยูโรไปช่วยยูเครนนั้น และทำให้แต่ละประเทศในยุโรปเองมีปัญหาเกิดขึ้นภายในการเมืองและภาคประชาชนจะมีการประท้วงวุ่นวายไปหมด นี่คือภาพรวมของ macro ของ Geographic Risk เกิดขึ้น ขณะเดียวกันมาดู Macro Outlook นะครับ ยังไงซะเฟดก็คือต้องลดดอกเบี้ยแน่นอนอย่างช้าคือเดือนมิถุนา June อย่างเร็วที่สุดคือพฤษภายังอยู่ในเหมือนเดิม ถึงแม้ความเชื่อถดถอยลงไปบ้าง และทำมีการ take profit ก็กลับมาซื้อใหม่ทุกครั้งแหละครับ ด้วยเม็ดเงินมหาศาลอยู่ที่ยังไม่มี การเกิดขึ้นก็จะ share buyback กับของบริษัทต่างๆ มากมายเกิดขึ้นแน่นอน นี่คือภาพรวมของภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมืองและ Macro Outlook ที่กำลัง เริ่มต้นการแข่งขันและการกีดกันการค้าที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเป็นต้นไปหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีแน่นอนของอเมริกา นี่คือภาพรวมนะครับทรัมป์มาก็เก็บภาษี 60%ที่ตามคำพูดเขา และความวุ่นวายจะเกิดขึ้นในนาโต้ขณะเดียวกันถ้าเป็นเดโมแครตโจไบเดนหรือจะเป็นคนใหม่ของ เดโมแครตก็ต้องมาดูความต่อเนื่องของเชิงเศรษฐกิจ แต่โดยภาพรวมอเมริกาจะขาดดุลงบประมาณมากมายมหาศาลเพิ่มมากขึ้นจากปัจจุบันที่ 34 trillion US ดอลลาร์จะเพิ่มขึ้นเป็น 35 และ 36 trillion US ดอลลาร์ก็จะมีปัญหาหนัก ขณะที่จีนนั้นก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้ภาคอุตสาหกรรมในเรื่องของ property ยืนอยู่ได้และ ตัดปัญหาและในเรื่องของรัฐบาลเงาเช่นเดียวกันที่จะเกิด bankrupt หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่จีนผู้นำตลอดอีก 4 ปีข้างหน้านี้ของสีจิ้นผิง จะสร้าง นวัตกรรมใหม่ๆ ในการเกื้อหนุนทางเชิงเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นกระตุ้น domestic ภายในชัดเจนครับ เขาจะทำในตลอด สมัย 3 ของเขาจนถึงปี 2027 ในการ Make in China กระตุ้นเศรษฐกิจภายในให้ยั่งยืนจาก 3.5 เป็น 5% ขณะที่อเมริกาเขา 7% อยู่แล้ว พึ่งพามาในนี่แหละครับคือสิ่งที่ประเทศจีนกำลังทำและจะเป็นแบบอย่างของทั่วโลกต่อไปนะครับ ที่จะต่อกรในเชิงการแข่งขัน macro outlook ก็ต้องใช้ domestic ภายในเกิดขึ้นมาให้ได้ นี่คือภาพรวมนะครับ กลับมาดูการเมืองไทยไม่มีอะไรมากหรอกครับ เป็นไปตาม การ กู้เงินที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไร จะเห็นวันนี้จะมีการประชุมของนายกเศรษฐากับทีมงานชุดใหญ่หรือไม่ ในการที่จะออกพรบ5แสนล้านที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ในตามที่นโยบายหาเสียงเขาจะผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายเป็นเรื่องของอนาคต แต่สิ่งที่เร่งด่วนก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจภายใน และออกมาตรการต่างๆ แม้แต่ตลาดทรัพย์ที่เดือนหน้าก็จะออกกฎเกณฑ์ในการ short selling บ้าง หรือการ ขายหุ้นโดยไม่มีใบหุ้นนั้นจะเกิดขึ้นอย่างไร เพราะทั่วโลกแม้แต่จีนเขาก็ได้ทำนะครับ สิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นแหละครับ ภาพรวมก็คือเดือนหน้าเป็นต้นไปของตลาดหลักทรัพย์ เรามาดูให้ดีนะครับ จังหวะที่กำลังปรับพอร์ตกำลัง short selling และกำลังปรับฐานย่ำฐานอยู่เป็นเดือนที่ 5 เดือนที่ 6 ของตลาดหุ้นไทยนั้นเพราะถูกขายมาตั้งแต่ปีแล้ว150,000ล้าน และต้นปีมา 32,000 ล้านนั้น ยังไงซะต้อง share buyback ในไตรมาสที่ 2 แน่นอน ท่ามกลางที่ดอกเบี้ยกำลังจะขาลงนั้น ก็เป็นจังหวะเก็บสะสมหุ้นให้ดีนะครับ ของ long term กับ medium หรือ investment private wealth private fund ทั้งหลายเป็นจังหวะซื้อแล้วครับ sector bank sector กลุ่มของ Green Energy เรื่องของคาร์บอนเครดิตก็คือโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มหรือ พลังงานแสงอาทิตย์ก็คืออยู่ในกลุ่มของอุตสาหกรรม เกา GPSC B กิมแน่นอนได้ประโยชน์แน่ และอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ที่จะเริ่มต้นแข่งขันกันสูงมาก ในภูมิภาคนี้ไทยจะเป็น base ให้กับบริษัทต่างๆ แม้แต่จีนที่เข้ามา 10 กว่าบริษัทที่เลือกไทยในโซน EEC จะเติบโตแกร่ง และอุตสาหกรรม supply chain เซมิคอนดักเตอร์ AI ทั้งหมดก็จะแกร่งในอุตสาหกรรมเหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับขณะที่ผู้บริหารการประชุมไม่ว่า KCE HANA Delta Qualcomm จะบอกว่าแน่นอนครึ่งปีแรกต่อเนื่องมาจากปีแล้ว ก็ยังมีปัญหาในเรื่องออเดอร์สั่งซื้อแต่ในครึ่งปีหลังจะเริ่มต้นต่อเนื่องไปดีใน 3 ปี 5 ปีข้างหน้าแน่นอน การ consol เก็บหุ้นให้ดีครับ ที่กำลังปรับฐานอยู่ หุ้นเหล่านี้แหละครับจะเป็นไฮไลท์ต่อไปในครึ่งปีหลังและต่อเนื่องไปอีก 2 ปีจะเติบโตแกร่งเป็น century ใหม่แน่นอน ในอุตสาหกรรม EV ในอุตสาหกรรม AI Supply Chain Semiconductor ทั้งหมด และการเติบโตแกร่งในธุรกิจท่องเที่ยวจะกลับมา ก็เป็นแค่ในชั่วคราว 1-2 ปี แต่ธุรกิจที่เติบโตแกร่งในสำหรับเมืองไทยก็อุตสาหกรรมต่างๆ ที่จะเติบโตลงทุนมากมายมหาศาลในโซน EEC และขยายวงไปหรือแม้แต่แลนด์บริดจ์ก็แล้วแต่จะเติบโตแกร่งในการลงทุนจากตะวันออกกลางซาอุดิอาระเบีย โอมาน UAE ทุกคนเข้ามาลงทุนในประเทศไทยในเรื่องของฐานผลิต ในเรื่องของ Energy ทั้งหมดก็แล้วแต่นี่คือภาพรวมนะครับ ไทยจะเป็นศูนย์กลาง Hub Medicine เช่นเดียวกัน เป็นจังหวะซื้อหุ้นเหล่านี้ครับ ยังยืนยันว่า Consolidate ย่ำฐานอยู่ 1380 ถึง 1,420 จุด ใน Q1 จะยืนมั่นคงอยู่ตรงนี้และเบรกขึ้นไปตรง 1,400 1,440 จุดใน Q1 และใน Q2 ที่เงินทุนจะไหลบ่าเมื่อดอกเบี้ยขาลงแล้ว จะย่ำขึ้นไปถึง 1,500 ถึง 1,540 จุด ก่อนที่จะครึ่งปีหลังทุกคน overweight emerging market ไทยก็ได้ด้วย กลับไปทดสอบที่ 1,640 ถึง 1,680 จุด เลือกหุ้น sector banking energy ของที่จะเติบโต century ใหม่ ในเรื่องของ supply chain ของ semiconductor และอุตสาหกรรม Green Energy ล้อกับภาษีที่เก็บคาร์บอนเครดิต และอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้า อุตสาหกรรม EV อุตสาหกรรม Hub Medicine โรงพยาบาลทั้งหมดจะเป็นจังหวะและ Consumer Sector CPO CRC ทุกคนได้ประโยชน์ทั้งนั้น เลือกให้ดีนะครับ 1,640 ถึง 1,680 จุด สิ้นปีจะเห็นแน่นอน เรื่องเงินทุนไหลบ่าเข้ามา สวัสดีครับ